ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน พามาเบิ่งการเฮ็ดเตาถ่านใหม่ของสถานีถ่านเนาะครับเนาะ สถานีถ่านได้ลง ไป2คลิปแล้วนะครับ หรือเอิ่นคลิปนี้ว่าเป็นคลิปที่3นะครับหรือบทที่3นะครับเนาะ สถานีถ่านให้เบิ่งนะครับตอนนี้สถานีถ่านขุดลงได้ ประมาณ30เซนนี่แหละครับแล้วก็ โดยการเฉียง slope เอานะครับ ขุดลงไปแล้วนะครับให้เบิ่งภาพที่ว่าสถานีถ่านได้ขุดมาแล้วและสถานีถ่านก็เฮ็ดรู อากาศไว้พร้อมนะครับรูอากาศก็ เลิก ประมาณคืบหนึ่งเนี่ยครับความลึกของรูอากาศโดยเฉียงนะครับเป็นแนวเฉียง45องศานะครับสถานีถ่านเฮ็ด4มุมนะครับ ขั้นตอนของการเฮ็ด ถ่านก็หลังจากเฮาเฮ็ด หลุมเฮ็ดบ่อได้แล้วตามที่เฮาต้องการแล้วนะครับเอาเลิกเท่าใดก็แล้วที่เฮาต้องการเนาะครับแต่สถานีถ่านเฮ็ดให้เบิ่งก็ประมาณ30เซนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็น ไม้นะครับบัดนี้ สถานีถ่านจะเอาไม้แห้งนะครับที่สถานีถ่านไปตัดตอน บทที่2นะครับเนาะหรือคลิปที่2นะครับเป็นไม้แห้งนะครับเพื่อมาเฮ็ดเตาเนาะ เพื่อใส่ในการ เป็นเชื้อเพลิงหรือเฮา
ส่งกระแตกดูพี่น้อง
เผาดินนะครับว่าง่ายว่าเผาดินให้สุกนะครับ แล้วก็เผาจังไดให้ได้ถ่านพร้อมเนาะครับโดยที่บ่ เหลือเป็นสนฟืนออกมาขึ้นนะครับเนาะสุกเทียสถานีถ่านเคยเฮ็ดแต่ก่อนๆก็เป็นสนฟืนออกมาเนาะ การเลี้ยงสถานีถ่านก็จะเลี้ยงไม้แห้ง จากแกนในมาก่อนนะครับก็เลี้ยงวนอ้อมไว้นะครับ เลี้ยง จนเต็มนะครับ แล้วก็ให้ได้รูปทรง รูปทรงก็คือเตาถ่านทั่วไปนะครับเนาะเป็นทรงจอมปลวกขึ้นไปให้แหลมบนนะครับฐานกว้างๆ แล้วก็แหลม บนเพื่อบ่ให้มันพังลงมานะครับคันเป็นรูปร่าง บ่ได้ทรง บ่มน มันก็สิมีโอกาสยุบหรือพังลงมาได้ครับตามที่เราเคยเห็นในคลิปก่อนๆที่สถานีถ่านให้เบิ่งเนาะครับถ้าบ่แหลมบ่พอ มันจะยุบลงมาพังลงมานะครับ การ เลี้ยงฟืนแล้วอย่าลืมนะครับหม่องหนึ่งก็คือจุดออยไฟนะครับจุดออยไฟก็คือใส่เชื้อเพลิงไว้สถานีถ่านก็ใส่
อยากในรถมาบ่ได้ใส่หลายเด้อ
ยางรถไว้นะครับมื้อนี้สถานีถ่านเฮ็ดงานใต้ห่มนะครับมันเลยมีแดดบัง ห่มบังไว้นะครับ ก็เลยถ่ายภาพจะเป็นภาพมืดๆนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับการใส่ยางรถของสถานีถ่านก็มีประโยชน์ในการจุดนะครับจุดง่ายอ้อยง่ายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งไม้แห้งน้ำก็บ่ใช่ปัญหานะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงวนไปเรื่อยๆให้ได้รูปทรงนะครับ บ่ได้จำกัดว่าสิเป็นนอนหรือตั้งนะครับเพราะว่าการเลี้ยงเอาแบบไว้ก่อนเนี่ยก็คือเน้นรูปทรงให้ได้ ทรง จอมปลวกนะครับที่ตามในภาพที่เห็นนี่แหละครับเพื่อสิให้ ขึ้นดินต่อไปง่ายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปต่อไป ครับมาเบิ่งคลิปต่อไปว่าสถานีถ่านจะเฮ็ดจังไดต่อไปนะครับเนาะมาติดตามเบิ่งนะครับเพราะ บทต่อไปก็คือเป็นการขึ้น ลวดนะครับโครงลวดเหล็กนะครับ เพื่อสิได้ถักอ้อมแล้วก็เหยียบดินมาปั้นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งว่า เราจะเอาดินเราจะเอาลวดมาเฮ็ดจังไดต่อไปใส่เหล็กแบบใดลวดแบบใดในราคา บ่หลายเกินไปให้ประหยัดประหยัด save เจ้าของไว้ ดังที่ว่าเฮ็ดเตาเองง่ายๆแบบบ้านๆเนาะครับเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้สถานีถ่าน ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ